สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนช่าง DIY ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะไม่แนะนำบลูทูธชุดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าท่านจะเห็นหรือเปล่านะครับบลูทูธชุดนี้มีชื่อว่า MH M ยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นบลูทูธที่ใช้งานกับไฟระบบ ห้า โวลต์นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้กับไฟสูงกว่า ห้า โวลต์ได้ จะใช้ต่ำกว่าได้ไหมได้ครับประมาณ สามจุดเจ็ด โวลต์เป็นต้นไป ก็ทำงานได้จนถึง ห้า โวลต์ แต่ถ้าต้องการให้ทำงานได้มากกว่า ห้า โวลต์ เราต้องทำการ modify ครับท่านผู้ชม ซึ่งการ modify ก็จะมีวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือใช้ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ดังตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวที่ผม modify เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้ไฟได้ตั้งแต่ แปด โวลต์จนถึง ยี่สิบสี่ โวลต์จะได้คุณภาพที่ดี ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ โวลต์เป็นไงครับ ตามสเปคของ ไอ ซี ตัวนี้นะ ไอ ซี ตัวนี้สเปคของเขาได้อยู่ที่ สามสิบห้า โวลต์สูงสุด แต่ตามการใช้งานจริงๆแล้ว เมื่อใช้ไฟเกิน ยี่สิบสี่ โวลต์ ไอ ซี ตัวนี้จะร้อนนะครับท่านผู้ชม ก็ขอแนะนำว่าอย่าใช้เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ท่านอย่าไปอ้างอิงกับ Data Sheet มากเกินไปนะครับ ดูความเป็นจริงบ้างนะครับ อย่าให้เกิน ยี่สิบสี่ นะครับ ทำงานได้ดีตั้งแต่เท่าไหร่ ตั้งแต่ แปด โวลต์จนถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ มีเท่าไหร่ใช้ได้เลยนะครับ เมื่อ modify เสร็จก็จะเป็น ดังตัวฝั่งนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องการ modify ให้สามารถใช้ไฟได้มากกว่า ห้า โวลต์นะครับ ติดตามรับชมคลิปได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ทางร้านเพื่อนช่าง DIY ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานทั้งแบบปกติและแบบดัดแปลงนะครับแบบปกติคือใช้ไฟ ห้า โวลต์จากไฟ ยู เอส บี ตัวนี้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ถ้าการดัดแปลงนะครับก็คือดัดแปลงในส่วนนี้เราจะใช้ไฟมากกว่า ห้า โวลต์ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเมื่อทุกท่านซื้อมาขอให้ทุกท่านทำการทดสอบก่อนว่าบอร์ดของท่านใช้งานปกติหรือไม่นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ให้คุณภาพเสียงค่อนข้างดี และมีราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า MH M ยี่สิบแปด ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นของเขาเวลาเรา search ไปหาบลูทูธว่าเป็นชื่ออะไรก็ชื่อตัวนี้แหละ MH ขีด เอ็ม ยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้ให้คุณภาพเสียงที่ดี และที่สำคัญราคาประหยัดดัดแปลงง่ายนะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับ ผมจะพาไป test ก่อน ว่าเจ้าบลูทูธตัวนี้ทำงานปกติหรือไม่นะครับ ท่านก็ทำการเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วท่านจะมองเห็นไฟกระพริบตรงนี้เห็นไหมครับ ไฟกระพริบ ไฟกระพริบตัวนี้จะกระพริบแบบทีๆนะครับ กระพริบทีๆแบบนี้หมายความว่าเขายังไม่มีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ สายสัญญาณนะครับที่เอามาทดสอบก็คือเป็นสายลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่า ที อาร์ เอส แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ ที เอส แอล นะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายสัญญาณขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรแบบสเตอริโอนะครับ หรือว่า ที อาร์ เอส นะครับ ก็คือเส้นหนึ่งเราก็มาเสียบที่ที่ตรงนี้นะครับ ที่ตำแหน่งหูฟังตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งก็ไปเสียบเข้ากับ Input ของเครื่องขยายเสียงของเรานะครับ ดูนะครับ ทีนี้เวลาเรา search หาปุ๊บจะเจอ เห็นไหมครับตัวนี้ ชื่อรุ่นของเขาคือ เอ็ม เอช เอ็ม ยี่สิบแปด ทีนี้เรามาดูพร้อมกับการกระพริบของไฟตัวนี้นะ เวลาเชื่อมต่อท่านผู้ชมดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ แอล อี ดี ตัวนี้ที่เป็นไฟบ่งบอกสถานะว่าตอนนี้กระพริบถี่ๆแบบนี้หมายความว่า ยังไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ถึงแม้ว่าสมาร์ทโฟนเราจะ search หาจนเจอแล้ว แต่เรายังไม่เชื่อมต่อก็ยังเป็นลักษณะกระพริบแบบนี้นะครับ วิธีการก็กดเข้าไปง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่าจะเป็น Android นะ เหมือนกันหมด ก็จับคู่ เสร็จเรียบร้อย จับคู่เรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบไหนครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่าเชื่อมต่อสลับเสียงแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เดี๋ยวผมให้ดูแบบมืดๆสักหน่อยจะได้เห็น แอล อี ดี แอล อี ดี ตรงนี้เขาจะนิ่งสนิทนะครับ จากนั้นผมก็จะเปิดเพลงนะครับ แต่ขออนุญาตเปิดเพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เวลาเราเปิดเพลงครั้งแรกนี่ จำเป็นต้องเร่งเสียงขึ้นนะครับ ปกติเขาจะตั้งไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
They hate when I keep dreaming I'll be famous. They want me to do something.
อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อแบบปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ใช้ไฟจากหัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ ซึ่งมีไฟแรงดันที่ ห้า โวลต์มาใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดลำโพงมอนิเตอร์ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะพาท่านไปดัดแปลงในกรณีที่ท่านต้องการใช้ไฟที่จ่ายให้กับตัวนี้มากกว่า ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งมีหลายท่านถามมานะครับ ถอดตัวนี้ออกกันนะ ก็คือถอดไฟออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอด สัญญาณเสียงออกก่อนนะ เพื่อนสมาชิกบางท่านก็จะมีข้อสงสัยว่าเราจะต่อไฟที่ตรงไหนดีนะครับ ในกรณีที่เราต้องการใช้ไฟมากกว่า ห้า โวลต์ เช่นไฟ สิบสอง โวลต์ สิบแปด โวลต์ หรือว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ ลักษณะนี้นะครับ เราจะต่อเข้าตรงไหนดีนะครับ ต่อตรงไหน ถ้าต่อตรงแบบนั้นพังนะครับ ท่านจำเป็นต้องหา ไอ ซี Regulator มาใส่ก่อน ซึ่งตัวนี้ก็จะมีจุดต่ออยู่ที่กราวคือขั้วลบใช่ไหม แล้วก็ ห้า โวลต์ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ท่านอย่าเอาไปใส่นะครับ ตรงนี้แบตเตอรี่ยัด สิบสอง โวลต์ใส่เลย พังทันทีนะครับ ไม่ได้นะครับ ท่านจำเป็นต้องมาต่อผ่าน ไอ ซี Regulator นะครับ ซึ่ง ไอ ซี Regulator ผมก็จะมีให้ท่านดูอยู่ เบอร์เดียวกันนะครับ สองตัวนี้เบอร์เดียวกัน สองตัวนี้ถ้าถามว่าต่างกันบ้างไหม ตอนใช้งานกับบลูทูธไม่ต่างครับ ส่วนตัวนะครับความคิดเห็นส่วนตัวว่าสองตัวนี้เลือกใช้ตัวไหนดี เนื่องจากราคาเขาเท่ากัน เวลาซื้อปลีกในท้องตลาดก็ราคาอยู่ประมาณตัวละสิบห้าบาทนะครับ ถ้ามีให้เลือกสองแบบแบบนี้ผมขอแนะนำให้ท่านเลือกแบบที่เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับ เนื่องจากตอนนำไปใช้งานนั้น ท่านไม่จำเป็นต้อง ระแวดระวัง ในส่วนของโลหะส่วนนี้นะครับ ก็คือเป็นขั้วลบนะครับ ไปสัมผัสกับส่วนที่เป็นไฟบวกนะครับ เอาเป็นว่าผมจะมาแนะนำในวันนี้อย่างละเอียดที่สุดนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่นะครับ ในการดัดแปลงบลูทูธที่ใช้ไฟ ห้า โวลต์ ให้สามารถใช้ไฟได้มากกว่า ห้า โวลต์ เช่น ตั้งแต่ไฟ แปด โวลต์ เป็นต้นไปจนถึง สามสิบห้า โวลต์ แต่แนะนำสูงสุดคือไฟ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าเกินนั้น ไอ ซี ตัวนี้จะเริ่มอุ่นนะครับ ตัวนี้ จะเริ่มอุ่น ผมก็เลยไม่แนะนำตามสเปคได้ถึง สามสิบห้า นะ แต่ว่ามันจะอุ่นแค่นั้นเองใช้ได้ไหม ได้ครับ เอาเป็นว่าเราจะดูขากันก่อนนะครับ ตัวนี้ ในขณะที่เราหันตัว ไอ ซี Regulate มาหาตัวเรานะครับ ด้านที่มีเบอร์ของเขา ขาตรงนี้นะครับ ขาตรงนี้ก็คือขาที่หนึ่ง เป็นไฟบวก ไฟเข้านะครับ ไฟบวก ตั้งแต่ แปด โวลต์จนถึง สามสิบห้า โวลต์ใช้ได้หมดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไฟลบ ไฟเข้าไฟออกใช้ร่วมกันนะครับ เป็นสายกราวร่วมกัน ส่วนขาที่สามก็คือขาไฟออก ไม่ว่าท่านจะจ่ายไฟตัวนี้เข้าเท่าไหร่ก็ตาม ตั้งแต่ แปด โวลต์จนถึง สามสิบห้า โวลต์ ไฟออกที่ขาที่สาม ก็จะออกบวก ห้า โวลต์ตลอดเวลานะครับ ซึ่ง ไอ ซี ตัวนี้เขาเรียกว่า ไอ ซี Regulator นะครับ มีหน้าที่รักษาแรงดันให้คงที่ที่ ห้า โวลต์ตลอดเวลา เพื่อให้เสถียรภาพของ ไอ ซี ตัวนี้ทำงานได้ดีที่สุด ท่านจำเป็นต้องจ่ายไฟให้มากกว่าไฟออกอยู่ สาม โวลต์นะครับ แต่ไม่เกิน สามสิบห้า ดังนั้นไฟที่ออกเกิน สาม โวลต์ก็คือเท่าไหร่ครับ ห้า บวก สาม ได้ แปด แสดงว่าไฟตั้งแต่ แปด โวลต์เป็นต้นไปจนถึง สามสิบห้า โวลต์ ไอ ซี ตัวนี้ถึงจะทำงานได้เสถียรภาพดี ถ้าต่ำกว่านั้นล่ะได้ไหม เช่น หก โวลต์ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่า เสถียรภาพการทำงานจะไม่ดีเท่าที่ควร อันนี้ตามทฤษฎีจากโรงงานว่ามานะครับ การใช้งานไม่ยากอะไรนะครับ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็มี ไอ ซี ตัวนี้ หรือตัวนี้ได้ทั้งสองแบบนะครับ จะใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าใช้แบบตัวที่มีโลหะแบบนี้ให้ระมัดระวังเพราะส่วนที่เป็นโลหะตัวถังของเขานี้เป็นขั้วลบนะครับ ถ้าไปชนไปอะไรกับขั้วบวกก็จะมีปัญหาเรื่องการช็อตของวงจรได้นะครับ ผมเลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือไดโอดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อป้องกันเราทำงานผิดพลาดนะครับ กรณีที่เราเองทำงานผิดพลาดเช่นจ่ายไฟผิดขั้วพวกนี้ ไดโอดตัวนี้จะช่วยบล็อกไฟไม่ให้ ไอ ซี ตัวนี้ชำรุดเสียหายนะครับ อันนี้มือใหม่จำเป็นต้องใช้มือเก่าก็ระมัดระวังเอานะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ ไดโอดตัวนี้เนี่ยใส่เพื่อป้องกันการต่อผิดขั้วของเราเองโดยไม่ตั้งใจนะครับ ก่อนจะทำการบัดกรีนะครับ ท่านต้องทำการขูดขาอุปกรณ์ก่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้บัดกรีง่ายนะครับ การต่อใช้งานให้ทำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ขาที่หนึ่งหักไปด้านหลังนะครับ หักอย่างนี้นะครับ หักไปด้านหลัง แล้วก็หักมาอีกทีนะครับ ขาที่หนึ่งนะ อันนี้คือขาที่หนึ่งนะครับ หักอย่างนี้นะ ขาที่หนึ่งเห็นไหมครับ ขาที่หนึ่งอันนี้คือขาที่หนึ่งนะ จะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ วิธีนับขา ขาที่หนึ่งขาที่สองขาที่สาม ส่วนขาอื่นอย่าเพิ่งไปทำอะไรมานะ ทำแค่นี้ก็พอนะครับ จากนั้นตัวนี้เราจะต่อไฟบวกเข้านะครับ แต่ว่าถ้าเราต่อโดยตรงถ้าเกิดความผิดพลาดนะในกรณีที่เราทำให้เพื่อนเอาไปใช้งานนี่ความผิดพลาดบางทีอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ สายที่แนะนำนะครับก็เป็นสาย สายสีแดงนะครับ หรือท่านจะใช้สีอื่นก็ได้ แต่มาตรฐานของไฟ DC ตัวนี้จะใช้สีแดงนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เป็นสีดำ ที่ความยาวพอๆกัน เป็นไฟลบของวงจรนะครับ เราจะได้ไฟบวกกับไฟลบมาแล้วนะครับ สายสีแดงเป็นไฟบวก สายสีดำเป็นไฟลบ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ขูดขาก่อนนะครับ ขูดขูดเบาๆนะ ไม่ต้องขูดแรงนะครับ ขูดเบาๆให้ เศษสนิม หลุดลอกออกก่อน นะวิธีการใช้งานก็เราตัดนะครับ ตัวนี้เราตัดเลย ตัดให้ความยาวประมาณนี้ อย่าลืมนะครับว่าขั้วที่ ที่มีแถบตรงนี้นะ ที่มีแถบตรงนี้ต้องหันไปยัง ขาของ ไอ ซี ตัวนี้ ขาต้องต่อแบบนี้นะ ท่านผู้ชมต่อแบบนี้นะ นึกออกไหม ต่อแบบนี้นะครับนะเสร็จแล้วเราก็ทำการบัดกรีนะครับ การบัดกรีตัวนี้ขอแนะนำอย่า อย่าใช้หัวแรงที่มีความร้อนเกินไปนะครับ ใช้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัตต์พอดี อย่างที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือหัวแรงที่มีกำลังวัตต์อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ บัดกรีเคลือบตะกั่วนะครับ ต่อมาก็เหมือนกัน จากนั้นทำการต่อ ขา ไอ ซี นะครับ นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่ทำสวยกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับ ไดโอดตัวนี้ใช้เบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ราคาขายประมาณตัวละหนึ่งบาทนะครับ ตัวนี้ให้ต่อด้านที่มีแถบตรงนี้เข้าไปยังขาที่หนึ่งนะครับ ขาที่หนึ่งเห็นไหมครับ ขาที่หนึ่งผมหักมาอย่างนี้ หักไปด้านหลังนะ นะครับ เพื่อจะต่อเข้ากับไฟบวก ตัวนี้ทำหน้าที่ ป้องกันเราต่อผิดขั้วนะ ถ้าเกิดว่าเราต่อไฟลบเข้าฝั่งนี้ แล้วไฟบวกต่อเข้าตรงนี้ วงจรก็ไม่ทำงาน ทำให้ ไอ ซี ตัวนี้ไม่เกิดการชำรุดเสียหายนะครับ จากนั้นทำยังไงต่อครับ มันยาวเกินไปไหม ยาวนะครับ ตัวนี้ยาวเกินไป ผมก็ทำการตัดออกนะครับ ตัดเพื่อที่จะ ต่อเข้ากับสายไฟสีแดงนะ สิ่งสำคัญเหมือนเดิมนะครับ ท่านก็อย่าลืมนะครับ บัดกรีเคลือบสายตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขาบัดกรีได้ง่ายนะ ต่อมาก็ตัวนี้นะ ก็เช่นกันครับ บัดกรีเคลือบ ยาวเกินเราก็ตัดทิ้งนะครับ มันยาวเกินนะครับ จากนั้นเราก็มาต่อใส่กับ ขาไดโอดนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับครับ บัดกรีไม่ต้องสวยเท่าไหร่ก็ได้ประมาณนี้ก็พอใช้นะครับ และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ท่านจะต้อง รักษาความปลอดภัย ในการ ต่อตรงนี้ก็คือถ้าเป็นไปได้นะ ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ระมัดระวังเอา ก็คือเราจะใส่ท่อหดเข้าไปนะครับ ท่อหดเข้าไปตรงนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ ส่วนที่เราบัดกรีตัวนี้ไปสัมผัสกับส่วนอื่นนะครับ เพราะว่าเป็นไฟบวกมานะครับ ตัวนี้เราก็ คีบตัดเสร็จแล้ว ผมก็จะสอดเข้าไปนะ ต่อเข้าไป เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ นะตัวนี้ก็คือปืน ความร้อนนะครับ ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ โอเคเลยครับ ทีนี้ เสร็จแล้วสลับการต่อนะครับ เห็นไหม ยากไหม ไม่ยากนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อเข้าไป วิธีการต่อก็ทำง่ายๆครับ ก็ต่อลงตรงนี้นะครับ ก็สอดลงไปเลย ซึ่งเขาจะพอดีกันเป๊ะเลยครับ ตำแหน่งขาสอดกันเป็นเข้าไปแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เวลาบัดกรีให้ท่านมาบัดกรีด้านหลังนะ บัดกรีด้านหลัง ยาวเกินไปไหมเราก็ตัดออกนะครับ ให้ความยาวพอเหมาะพอดีนะครับ เสร็จแล้วอย่างตัวนี้ยาวไหมไม่ยาวนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการต่อนะครับ ต่อใช้งาน เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ขาที่สองลงกาว ขาที่สาม ห้าโวลต์ แล้วอีกไฟลบทำไง ไฟลบทำไง ไฟลบตรงนี้ผมขอแนะนำให้ท่านต่ออย่างนี้นะครับ นะก่อนอื่นต้อง บัดกรีก่อนสายที่เราจะต่อนะครับ บัดกรีซะก่อน ไม่งั้นเขาจะบัดกรีติดยากนะครับ ไฟลบต่อตรงไหน อยากให้ต่อแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง ถ้าท่านอยากไปต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็ได้ นะ หรืออยากไปต่อที่อื่นก็ได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปต่อที่จุดที่แข็งแรงกว่านี้นะครับ ก็คือจุด ที่เราบัดกรีต่อตรงนี้แหละนะครับ เห็นจุดนี้ต่อเข้าไปจะแข็งแรงทันทีนะครับ อันนี้ผมตัดออกมาก่อนนะ เพื่อความสะดวกในการ บัดกรี นะ ก็ต่อตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ต่อตรงนี้ก็ได้ นี่เราก็บัดกรีเข้าไปเสร็จเรียบร้อย เราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ แบบนี้แข็งแรงแน่นอนครับ แบบนี้เห็นไหม อันนี้คือไฟลบนะ อันนี้คือไฟบวกที่ต่อผ่านไดโอดเสร็จแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเราจะต่อผิดขั้วอีกต่อไป แบบนี้สบายไหม สบายบือเลยนะสำหรับใครที่ ไม่เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำได้นะครับ เห็นไหมครับ ดูออกไหม ชัดเจนไหมครับ ดูนะครับ ผมจะพลิกให้ดูอย่างช้าๆนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ไฟบวกเราต่อเข้าที่ขาที่หนึ่งโดยต่อผ่านไดโอดนะครับ ส่วนตรงนี้ไฟลบ ท่านอยากไปต่อที่จุดกราวก็ได้ แต่ผมเห็นว่ามันคับแคบเกินไปนะครับ จุดที่ต่อกราวคับแคบเกินไป ผมก็เลยแนะนำให้มาต่อตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น จุดต่อ connector ต่อไฟจากไมโคร ยู เอส บี นะครับ ต่อตรงนี้จะ แข็งแรงทนทานดีกว่านะครับ ซูมออกแล้วกันนะครับ ซูมออกนิดหนึ่งจะได้มองเห็น แต่ว่ามันก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ ทำยังไงแล้วมองไม่ค่อยเห็น อ่ะ มองเห็นแต่หลอดไฟอ่ะ ประมาณนี้เห็นไหม นะครับ อ่าดูนะครับว่าไฟที่เราต่อตรงนี้ ผมจะต่อไฟเข้าเท่าไหร่ นะครับ สิบสองโวลต์ นะ เราสามารถต่อให้มากกว่า สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ ตัวนี้รับไฟตั้งแต่ แปด โวลต์เป็นต้นไปตามทฤษฎีนะ จะถึงจะทำงานได้เสถียรภาพดี แปด โวลต์จนถึง ยี่สิบสี่ แต่สูงสุดก็ไม่เกิน สามสิบห้า โวลต์นะครับ ถ้าเกิน สามสิบห้า โวลต์เป็นยังไง ก็จะทำให้ ไอ ซี ตัวนี้ร้อนนะครับ ร้อน อยู่เฉยๆก็ร้อนนะครับ อุ่นๆร้อนนะครับ แต่ถ้า ยี่สิบสี่ โวลต์หายห่วงไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ผมต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะ เห็นไหมครับ จากตรงนี้นะ อ่า ผม อันนี้จาก power supply ตรงนี้นะครับ มา เดี๋ยวผมจะปรับ power supply เป็น สามสิบ โวลต์เลยนะ เผื่อบางคนอยาก ใช้ไฟเยอะๆนะครับผมปรับเต็มสุดขีดเลยครับสามสิบจุด นะเกือบจะสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับ สามสิบจุดเก้าเจ็ดเอาเป็นสามสิบถ้วนเนาะ สามสิบถ้วนแล้วกันนะครับไฟสามสิบ ไฟสามสิบโวลต์ตรงนี้ทีนี้ผมก็จะนำไปต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ นะผมไปต่อเลยนะครับ ตัวนี้เอาออกนะ ไฟสามสิบโวลต์ตรงนี้ก็ เอาไปต่อเข้ากับขั้วลบที่เราต่อเมื่อกี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ซูมมาชัดๆใกล้ๆนะครับ ก็ไฟตัวนี้ติดค้างแล้วใช่ไหม เมื่อเราเคยเชื่อมต่อกับ สมาร์ทโฟนไปแล้วนะครับตัวนี้จะ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะติดแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เราเคยเชื่อมต่อมาแล้วเขาจะทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติเมื่อเปิดเครื่อง Bluetooth ครั้งต่อไปนะครับตัวนี้เราใช้ไฟสามสิบโวลต์นะร้อนไหม อุ่นนะครับท่านผู้ชมอุ่นนะครับ อุ่นนิดหนึ่งนะ แต่ก็ใช้ได้นะครับตามสเปคใช้ได้ถึงสามสิบห้าแต่ผมแนะนำให้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับตัวนี้ผมจ่ายสามสิบโวลต์เฉยๆนะ เพื่อพิสูจน์ว่าทำงานได้จริงนะครับจากนั้นก็ทำการต่อ ต่อนะครับต่อก็ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดสวิตช์ตู้ลำโพงมอนิเตอร์ จากนั้น เราไปฟังเพลงเมื่อกี้นะครับ
What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
ปกติแล้วถ้าเราใช้เกินยี่สิบสี่โวลต์ตัวนี้จะร้อนนะครับอย่างตอนนี้ผมปรับไปที่ยี่สิบสี่นะ ซึ่งตามสเปคเขาใช้ได้จนถึงสามสิบห้าโวลต์สำหรับ ไอ ซี ตัวนี้นะ ให้ดูกันชัดๆนะครับตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ดูกันชัดๆนะครับว่าปกติเขาใช้ได้จนถึง สามสิบห้า โวลต์แต่ถ้าเราปรับเป็น สามสิบ ยังไม่ถึง สามสิบห้า ตัวนี้ก็ร้อนนะครับ ผมก็เลยบอกว่าท่านไม่ควรใช้เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับซึ่งมีหลายคนอาจจะขัดแย้งว่าดูตำราแล้วตัวนี้มันได้ สามสิบห้า โวลต์นะอันนั้นคือทางทฤษฎีนะถ้าท่านต้องการอยากให้ใช้ไฟมากกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ท่านก็เอาตัวนี้นะครับด้านหลังของเขาไปติดกับแผ่นระบายความร้อนนะครับเพราะว่า มันจะเกะกะไปนิดหน่อยนะครับวิธีการนี้โอเคไหม ไม่มีอะไรยากนะครับเพียงแต่ ท่านลงมือทำก็สำเร็จครับผม นะครับก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเพลง เดี๋ยวผมจะทำการพิสูจน์นะครับว่าถ้าผมสับขั้วอะไรเป็นยังไงบ้างครับ เรามีไดโอดอยู่นะตรงนี้นะครับ เรามีไดโอดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าผิดขั้วแล้วจะพังนะครับถ้าเราต่อไดโอดใส่ถ้าไม่ใส่ไดโอดอย่าทำนะครับ ไอ ซี ตัวนี้จะชำรุดนะ เราจะลองดูนะครับทีนี้ผมจะเอาไฟ ลบยี่สิบสี่ไปใส่ไฟบวกนะครับแล้วก็เอาไฟบวกยี่สิบสี่เนี่ยไปใส่ไฟลบนะครับตัวนี้ก็เป็นไงครับ ก็นิ่งนะครับตัวนี้ อย่าตกใจนะครับนิ่งก็คือกระแส ไม่ไหลมายังไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้ไม่ยอมให้กระแสไหลผ่านได้ในกรณีที่ต่อผิดขั้วหรือ เป็นการไบอัสกลับของไดโอดตัวนี้นะครับ เราต้องไบอัสตรงเท่านั้นถึงจะทำงานนะครับ ก็ไม่ชำรุดเสียหายไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นกระแสที่ดูจาก power supply ก็จะเป็นศูนย์แอมป์เลยนะครับตัวนี้ยี่สิบสี่นะครับจ่ายไฟยี่สิบสี่ไม่มีกระแสไหลนะทีนี้ผมก็จะทำการ อ่า เปลี่ยนมาให้มันถูกขั้วเหมือนเดิมนะครับสังเกตที่ แอล อี ดี ตรงนี้นะ เห็นไหมครับใช้งานได้ปกติ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับพร้อมสำหรับการทำงาน โอเคนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนช่าง DIY มือใหม่ทุกท่านนะครับ วิธีการนี้ประหยัดและปลอดภัยใช้งานได้ดีมากนะครับ ด้วยงบประมาณไม่เกินสิบห้าบาทนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องเพื่อนช่าง DIY และฝากอุดหนุนกันด้วย สำหรับบอร์ดตัวนี้ที่ร้านเพื่อนช่าง DIY มีจำหน่ายนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ